มีเรื่องเล่าระหว่างกินไอติม <laughs> เพราะว่าตอนที่เราเข้าคิวซื้อไอติมเนาะมันมีกลุ่มนักเรียนที่มา มาทัศนศึกษานี่แหละเขาก็ สวัสดีวันศุกร์ค่ะ วันนี้เราสองคนพากันมาที่ Beamish Museum ตอนนี้เวลาเก้าโมงห้าสิบเก้าเนาะเขาเปิด สิบโมง ดูคิวซะก่อน ดูคิวซะก่อน ดีนะเนี่ยโอบอกฮิวว่าให้ซื้อตั๋วออนไลน์มา อันนี้คือคิวที่จะเข้าไปข้างในนะคะ ยาวมาก
Too many people.
<laughs> เข้ามาได้แล้วนะคะ เข้ามาได้ปุ๊บก็จะมีรถประจำหมู่บ้าน มีรถราง
Where did all these people manage to get in?
กับรถ บัส มีมีคนบางคนเข้ามาได้ก่อนเป็นพวกเด็กนักเรียนอะไรเงี้ย พยายามจะหนีวันที่โรงเรียนหยุดเนาะมาวันธรรมดา <laughs> ก็มาเจอทัศนศึกษาของโรงเรียนค่ะ bye bye ไปแล้ว เราพากันตัดสินใจเดิน เดินเอา ไม่ เพราะว่าถ้ารอรถบัสใช่ไหม คนก็เยอะคิวยาวมาก เราก็เลยเดินเอาละกันออกกำลังกาย ดูเสียง
Oh my God.
<laughs> เสียงเด็กนักเรียน มันกรี๊ดกร๊าดกันดังมาก ไว้
I can hear again. It's so good.
<laughs> ฮิ ว
My my I I, I oh
ฮิวฮิวมีภาวะขี้หูตัน
nose open up.
ขี้หูมันพอกจนมันตันก็เลย ไปที่คลินิกเมื่อเช้า ดูดขี้หูออก วันนี้เราออกมากันในวิลเลจชื่อคอลิสเทอรี่ คอลิสลีเป็นวิลเลจที่จำลองเหมือนอยู่ในป่าประมาณว่าเหมือนในยุคสมัยโรบินฮูด <laughs> ยังไม่ถึงหมู่บ้านนะอยู่ตรงไหน แต่นี้เป็นทางเข้าทางเข้าหมู่บ้าน แล้วเราก็โผล่มาในหมู่บ้าน แสงอะไรวะ แวบๆ เป็นเงาดำๆ วิ่งไปเมื่อเร็วๆ เมื่อกี้ เป็นเหมือนหมู่บ้าน ขุดเหมืองมาก่อน โคลีโคลีเลโคลีเลียรี่ หมู่บ้านนะคะ ตึงนี่สมัยก่อน คนทำงาน
Go there.
Down from Smith.
สมัยก่อนเหมืองตรงนี้โอคิดว่าน่าจะเป็นเหมืองถ่านหินนะ เหมืองใช่เหมืองถ่านหิน พอเขาขุดถ่านหินได้ ก็จะมาลงตรงนี้แล้วก็ขนใส่ รถไฟ นี่คงจะเป็น เหมืองถ่านหินร้าง คงจะเคยทำเหมืองทำ กิจการคือเคยเคยทำอ่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะ แล้วมันก็ร้าง เราเริ่มจากตรงนี้เลย เรายังไม่ได้เข้าเมืองนะคะ เรายังอยู่บ้านนอก ว้าว <laughs> ไอน้ำเมื่อกี้ กลายเป็นเสียงหวูดแล้วนะจ๊ะ I like those cottage.
Yes.
I like to see the garden. นี่ สวน ฝั่งนี้เป็นผัก ฝั่งนี้เป็นไม้ดอก แล้วก็อันนี้เป็น คอตเทจเป็นบ้าน ข้างในก็จะตกแต่งแบบ แบบบ้านในโบราณสมัยก่อนเนาะ เหมือนอย่างนี้
Where you going?
บ้าน อยู่ตรงข้ามกับโบสถ์หน้าตาเหมือนโบสถ์ไม่รู้โบสถ์หรือเปล่า Living room.
Not a lot of space, was it?
Yeah.
So yeah, just wonder.
And then there's upstairs. Not allowed upstairs. เขาไม่อนุญาตให้ขึ้นข้างบน นี่คือส่วนหลังบ้าน บ้านในเมืองก็จะเป็น courtyard แบบนี้ ห้องน้ำสมัยก่อนจะอยู่ข้างนอกนะใช่ไหมฮิว In the old day the toilet is outside.
Yep. First house I lived in after I got married was a
เนี่ยห้องน้ำต้องมาเข้าข้างนอก
toilet
หนาวหนาวอากาศหนาวหนาว ว้าว อันนี้อัน ตอกหลังบ้าน เดินข้ามตอกหลังบ้านมาก็จะเป็น ตึง หลังบ้านติดกับทางรถไฟนะจ๊ะ
Each other again. You take care now. Bye bye.
เมื่อกี้ประตูสีเขียวๆที่เราเห็นประตูหนึ่งเป็นห้องน้ำอีกประตูหนึ่งเป็นที่เก็บถ่านหิน อุ้ยไก่อังกฤษมาคืออ้วนแท้ ใหญ่และฟูมาก <laughs> ตัวใหญ่มากมาก เดี๋ยวเราว่าจะเดินกันไปในเมือง แต่โรงเรียนเปิดนั่นไง น่าจะเป็นโรงเรียนนะโอเดาเดี๋ยวไปดูกัน นี่ที่ประตูเขียนว่า boys เฮ้ยน่ารักอะ่ะ นี่เป็นเขาจำลองห้องเรียนมาให้ดู แล้วเขากำลังเอาเด็กเข้าแถวกำลังจะเข้าห้องเรียน นู่น มีกระเป๋านักเรียนด้วย อ๋อ โต๊ะนักเรียนเก้าอี้เล็กๆ น่ารัก วันนี้เขามีเด็กนักเรียนมานั่งเรียนในห้อง อันนี้อะไรฮิว Village Pub
That's what it says. No, it's not a pub, it's where the band is.
แบนเป็นแบบเหมือนวงดนตรีว่าโยธวาทิตน่ะ มีพวกแตรพวกกลอง ภายในยังกะโบสถ์มีเตาผิงหนึ่งอัน ตอนนี้เรากำลังเดินออกมาจากหมู่บ้านแล้วนะคะ เรากำลังจะพากันเข้าไปในเมือง ในเมืองก็จะวุ่นวายแน่นอน <laughs> โดยเฉพาะร้านช็อกโกแลต ตรงนี้เป็นอู่รถบัสนะคะ <laughs> เราคงเดินเข้าไปในเมืองกันนะใช้เวลาเดินประมาณ สิบเอ็ด นาที เพราะว่ารถบัสคนคนเยอะเข้าคิวรอต้องรอเป็นแบบรอบที่สองอะถึงจะได้ขึ้นเพราะรถบัสมันจะเต็ม เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเดิน มันจะมีทางเดินสำหรับเดินห้ามเดินบนถนนนะ รอบกว้างๆเลยไกล ไปถึงนู่นเลยอ้อมไปนู่นเลยแหละโอว่า แต่ครั้งที่แล้วมาเราก็เดินอย่างนี้แหละค่ะ แต่ขากลับเรานั่งรถบัส
What are you looking for?
รถไฟมาแล้ว tram how we get on it
I don't know.
where they stop
I don't know. I don't know. Very slow.
Yes, quiet too, maybe because they use electric.
The wires, but We can get on that at some point.
ไม่รู้ว่ามันจอดตรงไหนอะ นี่ระหว่างทางเดินไปในเมืองนะคะ เราก็ผ่านสถานีรถไฟ แล้วก็มีโรงซ่อมบำรุงรถไฟ อันนี้ภายในออฟฟิศในสถานีนะคะ นายสถานีไม่อยู่ <laughs> โอ้ว่าที่นี่น่าจะเป็นวิลเลจจริงๆ ที่มีคนอาศัยอยู่จริงๆ แล้วมันร้าง เขาก็เลยมาอนุรักษ์เอาไว้ทำให้มันเป็น living museum แล้วก็มีพนักงานจ้างมาเป็นคนแต่งตัวตามในยุคสมัยนั้นที่เขาเหมือนเหมือนแช่แข็งเวลาเอาไว้ในช่วงพันปีพันเก้าร้อยปีพันแปดร้อยอะไรเงี้ยค่ะ ที่ดูดิ สมัยก่อนจริงหรือเปล่า นายสถานี ระหว่างรอรถไฟก็มีฮ็อบบี้ปลูกผัก <laughs> น่ารักอ่ะ ระบบดับเพลิง ปั๊มน้ำใส่ใส่ถังแล้วก็ไปดับ <laughs> จะทันไหม
Hmm? The weighbridge. Has it started already?
Yes.
Currently, uh, we run it during the kids' holidays.
Right. Where's it go? Just round the round in the loop.
It's not a loop, no, it's just back and forth. It's a quarter of a mile of track.
Right.
Um, if you've been to the nineteen fifties area.
เห็น funfair แล้วอยากกินไอศครีม เมื่อกี้นี้เราแวะถามเขา <laughs> ซื้อไอติมที่ไหนเขาบอกซื้อข้างบนนู้น เดี๋ยวเราดู funfair กันจบแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อไอติม อากาศร้อนมากค่ะวันนี้ หลังจาก funfair เราก็มาเดินเข้าเมืองกันนะคะ It's not too bad the queue for the queue for ice cream. Go on. คิวยังไม่เยอะ นี่ร้านไอติม อากาศแบบนี้เหมาะมากกับการกินไอติม ไอติมโคนราคาสามปอนด์เจ็ดสิบ เราสองคนจะมีระบบแบบนี้ ฮิวฮิวไปซื้อ แล้วก็จ่ายตังค์ส่วนโอรีบไปจองที่นั่ง ก่อนจะไม่มีที่นั่ง <sighs> อากาศร้อนค่ะวันนี้ ดีนะที่คนไม่เยอะ นักเรียนมีประมาณ สามสี่ กรุ๊ปแล้วก็คนประชาชนทั่วไป ถือว่าโอเค ครั้งที่แล้วโอมายุ่งกว่านี้อีก คนเยอะกว่านี้ แล้วก็ไม่ได้เดินดูทั่วขนาดนี้ ครั้งนี้ได้เดินดูทั่ว ทั่วกว่าครั้งที่แล้วที่มา แล้วก็ได้เห็นบางที่ที่ครั้งที่แล้วมาไม่เห็น เดี๋ยวพาไปดูในเมืองต่อ ขอเบรกกินไอติมแป๊บหนึ่งนะ
Probably melting already.
Oh, thank you so much.
Vanilla single scoop.
Thank you.
The young boy in front of me had what it looked like vomit.
<laughs>
A single scoop of vomit.
อืม อร่อย Thank you.
I said to her, is, it, is this machine keeping you cool? She said, you'd think so. I'm sweating buckets in here.
ทอดเหรอ
But she was quite fat. She was wearing gloves, so it's all right.
มีเรื่องเล่าระหว่างกินไอติม <laughs> เพราะว่าตอนที่เราเข้าคิวซื้อไอติมเนาะ มันมีกลุ่มนักเรียนที่มา มาทัศนศึกษานี่แหละ เขาก็ควักเงินซื้อไอติมเนาะ ฮิวบอกว่าพอเห็นกลุ่มเด็กพวกนี้แล้วนึกถึงตอนตัวเองเป็นเด็ก อืม เขาผิวปาก <laughs> ได้ยินเสียงไหมเขาผิวปาก ฮิวบอกว่า ตอนที่ฮิวไปทัศนศึกษาเนาะ แล้วเขาก็พากันไปกินไอติม คุณครูถามฮิวว่าทำไมไม่กิน ไม่ซื้อไอติม ฮิวบอกว่าไม่มีตังค์ คุณครูก็เลยซื้อไอติมให้ พอตอนเย็นพ่อมารับเนาะ คุณครูบอกว่าคุณครูเขาได้ควักเงินอะซื้อไอติมให้ฮิว เพราะว่าฮิวไม่มีตังค์ซื้อไอติม พอกลับไปบ้านฮิวโดนพ่อตีตูด เพราะว่าพ่อให้เงินไปซื้อไอติม แต่ฮิวไม่เอาเงินตัวเองซื้อไอติม ทำดราม่าแล้วก็ขอคุณครู ฮิวบอกว่าฮิวช็อกมาก เพราะว่าไม่เคยโดนพ่อตี เป็นครั้งแรกที่โดนพ่อตี โอก็ถามว่า แล้วฮิวตอนนั้นตอนที่เป็นเด็กอะรู้สึกยังไง รู้สึกไหมว่าตัวเองอะสมควรแล้ว สมควรโดนตี ฮิวบอกว่าเออรู้สึก <laughs> ยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมโกหกพ่อโกหกคุณครูว่าไม่มีเงิน แล้วพ่อก็คงรู้สึกเสียหน้ามาก พ่อก็เลยตี <laughs> บรรยากาศบ้านภายในเมืองนะคะ ย้อนยุค หน้าบ้านมีป้ายรถเมล์ด้วย สมัยก่อน นี่เราเข้ามาภายในบ้าน Setting this setting is must be like what year nineteen hundred
Yes.
ประมาณปีพันเก้าร้อย Wow, this is like a shop house. That is office and this must be
Oh, you paid the bills.
อันนี้หลังบ้าน
Hung them out the back.
Yeah ห้องน้ำข้างหลัง ข้างบนเขาไม่เปิดให้ดู ให้ดูแค่นี้สองห้อง บ้านนี้ทำธุรกิจอะไรก็ไม่รู้ เจโจน dentist
Where is this going?
อ่า dent อันนี้เป็น dentist เป็นคลินิก It look scary.
No, not yet.
นี่เป็นแบบห้องรับแขก เป็นบ้านของหมอฟันหรือเปล่า เออน่ากลัวเหมือนมาคลินิกไหม
Welcome to the dentist.
อู้อู้
So that's the recovery couch you're sitting on. So once you've had your dental treatment carried out, the dentist would make you sit there till you were fully recovered before walking back down the stairs past the waiting room full of people.
So would the dentist still be operating on people while there's a, a person on the recovery couch?
No, there, there probably would be a doorway here. No, this is just all opened up so you can see the surgery.
Wow, scary.
Is this the anaesthetic?
Yes, um, that's uh, nitrous oxide or laughing gas.
Uh-huh.
Uh, but you'll notice there's no dials on here. So the, the dentist has
โอ้หลังจากห้องทำฟัน เดินมาทางนี้ อ๋อ น่ารักจังเลย
Oh, God.
Very cute. ดูหน้าเด็กนั่นสิ เออนี่ห้องน้ำบ้านคนรวย ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นี้มาห้องนอนพ่อกับแม่แล้วนะคะอืมเห็นบนที่นอนไหม มันจะมีเป็นเหมือนเซรามิก เอาไว้ใส่น้ำร้อน แล้วก็เอามาไว้ใต้ผ้าห่ม พอเวลาอากาศหนาวๆ เวลากระโดดเข้าเตียงปุ๊บใต้ผ้าห่มก็จะได้อุ่นอืมน้องทำไมเล่นตุ๊กตาน่ากลัวจัง นี่สวยจังเลยกระจก เมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในห้องหมอฟัน เขาบอกว่าสมัยก่อนอะบ้านหมอฟันเขาก็จะแบบมีออฟฟิศที่ทำหมอฟันเป็นบ้านข้างๆ บ้านตัวเองที่ตัวเองอยู่ จะไม่ได้อยู่ในบ้านตัวเอง อุ้ยมาดูห้องครัว <gasps> มีจาน มีจาน นั่นไง ลายเนี้ยมันคือลายสปอร์ตนะเนี่ย นี่ ครัวเขาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ ห้อง living room ของเขาโอ้ย นี่คือบ้านคนรวยนะจ๊ะเนี่ย นี่บ้านอีกหลังหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะเป็นบ้านนักเปียโน มีความเป็น artist item เยอะเลย
Busy at the moment with all of his stuff because it's event season with all the councils. So
Hi.
it's getting
อุ้ย be careful เข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้นะจ๊ะ
Taking the laundry down or something.
นี่เป็นห้องนอน สวยมากเลย เมื่อกี้ที่โอพาเพื่อนๆเข้าบ้านนู้นออกบ้านนี้ก็คือบ้านห้องแถวนี้นะคะ บ้านแบบนี้ layout แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นบ้านแบบ terrace นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเดินกันที่ High Street เนาะมาดูพวกร้านค้า ถ้าใครเคยดูคลิปโอเคยดูแล้วล่ะโอเคยพามาแล้ว นี่รถรางกำลังมาพอดีเลย ร้านขายถ้วยจาน อันนี้ร้านขายเสื้อผ้า สมัยก่อนเขาจะเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้แล้วเราก็มาบอกเขาเอาเราเอาอะไร ไม่ได้เป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนสมัยสมัยนี้ อันนี้ภายในอู่ สมัยก่อนเวลาเอารถมาเช็คระยะมาซ่อม This is um the train station that you told me.
No, we've been to the train station. Remember where you talked to the guy in the signal box?
Okay.
That was the train station. Had a, like a train station look. In fifties time. Smells good.
ตอนนี้จากตรงนู้น หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เราพาเพื่อนๆมาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ ถนนจำลองร้านค้าต่างๆในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยก่อน Power Buy <laughs> Power Buy สมัยก่อน <laughs> หิวหัวเราะเลย <laughs> Romet and Parish ฮิวบอกว่าเป็นร้าน ขายของเล่น
Not Roma and Parish, it's Roma Parish.
Romet Parish เป็นร้านขายของเล่นฮิวบอกตอนที่เป็นเด็กๆเคยเข้า
The old Soviet uh, naval officer's uniform. Thank you, you the same.
But there used to be a lot of Roman Parish shops.
Pardon?
There be many branches of Roman Parish.
There was one in Newcastle and this one in particular from Middleton.
ด้านหลังร้านมีแผนกซ่อมให้ด้วย
Decorations on the same.
She did, aye.
Cut the crepe paper up.
Aye.
Pleat, like pleated, go like that. Uh-huh.
Streamers they were calling them, yeah.
Streamers, that's the one.
Streamers and a bit of it.
Streamers.
หลังจากร้านของเล่นเราก็มาต่อกันที่โรงหนัง
When his wife got back, she did.
โรงหนังสมัยก่อน เขายังฉายหนังให้ดูนะ มีเป็นรอบๆ ฉายให้ดู
I can't see the cherubs. All look the same.
โอ้ยน้อง น้องเป็นเบบี ยังอ่อนอยู่เลย บ้าน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหมือนปัจจุบันเลย <laughs> แต่ข้างในตกแต่งอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ บ้านสมัยก่อน ตึง เข้ามาปุ๊บก็เป็นบันไดขึ้นชั้นสอง เข้ามาก็เป็นห้องครัว ห้องครัวเล็กมาก ก็นี้เป็นกาลาดห้องซักผ้า ก็ส่วนหลังบ้าน มี shed มี garden shed มีเพื่อนบ้านรวยอ่ะ เพื่อนบ้านมี glass house Thank you อันนี้ห้อง living room อืม นี่บ้านเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านที่รวยนะ
Brother lives up in Blackburn. We always say when we go up north, it always seems to get dark and cloudy, but today, yeah.
Yeah, we're doing well so far.
There were so many butterflies on our walk yesterday.
We're not we're not used to it. We're all melting.
Yeah.
Yeah, white is really cool.
หนึ่งเก้าห้าศูนย์ Thank you. นี่โซนหลังบ้าน
Yeah.
บ้านนี้ รวยนะ มี glass house ด้วยเนี่ย บรรยากาศหลังบ้าน นิโอเดินกลับมาบ้านหลังแรก ชั้นสอง ห้องนอน ปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์ ปัจจุบันเราอยู่สบายกว่าคนสมัยก่อนเยอะเลยเนาะ คนสมัยก่อนสมัยก่อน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 เลยนะ ไม่มีน้ำร้อนให้ใช้นะ คือต้องทนอาบน้ำเย็น แล้วบ้านทุกวันนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกดีกว่าเดิมเยอะเลย จงขอบคุณที่ตอนนี้มีชีวิตที่ดี วันนี้คิดว่าน่าจะเดินตรงนี้ที่สุดท้ายแล้วล่ะ ฮิวหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ สงสัยฮิวไปดูบ้านสถานีตำรวจ เดี๋ยวไปดูสถานีตำรวจกันต่อปะอันนี้ห้องน้ำ
Johnson's got a load of them. And then when we that fifty-four bloke got smashed up. Oh yeah. The youngest eight at Lee, and said, what's up?
It's still got all my old travels as well.
Yeah. His dad was better. Me and Chuck used to go and call and see his dad, and he used to take a truck to the paint shop. And I, I was built for that. He died, his dad.
I don't know.
No wanna get off.
Yeah.
แล้วเราก็สับราง
Get out the back of here and just give it a little jig where someone's playing some music.
Right.
That'd be entertainment back in the day.
So this was a kid's toy, was it?
More for entertainment.
Yeah.
Yeah.
Do you make many of them?
I made a few, yeah, yeah. Keeps me out of mischief.
Yeah, get a couple of, couple of buckets of water on your shoulders, look.
This will be cool in here.
นี่เก่า เก่าลงไปอีกห้องครัว น่าจะสมัยพันเก้าร้อยปลายพันแปดร้อย ห้องเก็บ ห้องเก็บเนื้อสัตว์อาหาร Can smell dead animal here. อันนี้ภายในห้องนอน นี่มาดูเขาเก็บข้าวสาลี ใหญ่มาก forty-two degree cannot be.
I'm cool.
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.